เออ พี่เช็ดตัวก่อนสิครับ
ผู้
ครับ
พู่กัน
ครับพี่ พี่นั่งก่อนสิครับ พี่ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เออผมหมายถึง พี่ไปโดนอะไรมาหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอก ผู้ ผู้รู้จักพี่หรือเปล่า
เออ รู้จักสิครับ ก็ พี่เซอร์เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนผม แล้วก็เป็นรองประธานนักเรียน แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ตามคนดังเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าผมรู้จักพี่เซอร์นะ เพราะว่าพี่เซอร์เนี่ยดังมากๆ แล้วเราก็อยู่มหาลัยเดียวกัน
แค่นั้นเหรอ
เออ
งั้นเหรอ แบบนี้สินะ ผู้คงรู้จักพี่แค่นี้
พี่พี่ร้องไห้เหรอครับ
พี่
เอ่อพี่ครับ
ถ้าพี่บอกว่าเราเป็นแฟนกัน ผู้เชื่อพี่ไหม
ฮะ อะไรนะผมได้ยินไม่ชัด พี่จะบอกว่าเราสองคนเป็น
แฟนกัน
ไม่จริงอ่ะ พี่ล้อผมเล่นแน่ๆทำไมพี่ถึงบอกว่าเราสองคนเป็นแฟนกันอ่ะ
ก็เพราะว่าเราเป็นไง
บ้าเหรอพี่ ใครใช้พี่มาแกล้งผมเนี่ย ผมไม่ตลกด้วยนะ
ผู้ เห็นว่าพี่ล้อเล่นอยู่เหรอ ครูเชื่อเรื่องโลกคู่ขนานไหม
ไม่ครับ
แต่พี่เชื่อนะ
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่เชื่อ
พี่ก็ไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งวันนี้
<laughs> นี่เอ้ยพี่อย่าบอกนะว่าพี่จะบอกผมว่าเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันในโลกคู่ขนานเหรอ พี่อย่าล้อผมเล่นสิใครจ้างพี่มาล้อผมเล่นเนี่ย
แค่สงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม